นี่นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาสอบชกมวยกันนะทุกคนนักเรียนเย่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  เดี๋ยวเราจะได้ไปสอบชกมวยรับรองฉันทีนี้ฉันต่อยแน่ เอาละสเกเลตันคุงนายเริ่มก่อนเนาะ อ๋อมาเจ้าสเกเลตัน มาเจ้ามนุษย์ต่อ จ้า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  จ้าหมัดดาวตกเจาะเจาะอ่ะมันไม่เป็นอะไรเลย เออ ไม่ดีเลยนะสเกเลตันคุง จอมา creeper ไม่จื ดีมาก creeper คุง เอาละซอมบี้คุงง่ายอะไรอะ มา มา ดีมากซอมบี้คุงเอนเดอร์คุง เอนเดอร์คุงอ๋ออยู่ไหนอยู่นี่จ้า เอ้ยอยู่ไหนอะอ่ะอ่ะอ่ะ เออ ดีมาก เอนเดอร์แมนคุงเอาเยลลี่คุง หายใจไม่ออกแอะ เย่เย่ ดีมาก เอาละสไปเดอร์คุง ฮ่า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  อีกจะมาดูถูกฉันเหรอเดี๋ยวฉันใช้ไซตามะเลยย่ามาไซตามะ มาไซตามะโอ้โหหมัดเดียวไม่จอด เอาละโอ้เกตออกแล้วนะทุกคน เอาแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ